กองพลทหารม้าที่1นะคะทำการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงปี 2559 ค่ะ ที่บริเวณเขาแท่นช้างอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์กองพลทหารม้าที่1ได้ทำการฝึกซ้อมด้วยกระสุนจริงประจำปี 2559 โดยมีพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกพลตรีสมศักดิ์นินบรรเจิดกุลแม่ทัพภาคที่3พลตรีสมพงษ์แจ้งจำรัดผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่1พร้อมคณะร่วมชมการฝึกในครั้งนี้สำหรับการฝึกในครั้งนี้นะคะเป็นการฝึกแบบผสมเหล่าได้แก่หน่วยทหารม้าหน่วยทหารปืนใหญ่และหน่วยสนับสนุนกำลังพลเพื่อให้กองพลทหารม้าที่1มีความพร้อมรบทั้งทางด้านกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกสถานการณ์ โดยได้จำลองการเผชิญเหตุข้าศึกยึดฐานที่มั่นทางกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนได้เข้าพื้นที่ ออกตีข้าศึกนะคะตามด้วยการยิงด้วยปืนใหญ่และสามารถยึดที่หมายได้โดยการซ้อมรบในครั้งนี้จะใช้อาวุธปืนปืนใหญ่รถถังยานหุ้มเกราะจำนวน 384 คันและกำลังพลจำนวนกว่า 500 นาย นอกจากนี้กองพลทหารม้าที่1ได้เชิญสื่อมวลชนเข้าร่วมชมด้วยเพื่อให้ประชาชนมีความเข้าใจและมั่นใจในกองกำลังของกองทัพมากขึ้นโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่า นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ 5 และนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 36 จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการป้องกันรักษาประเทศชาติต่อไปค่ะ
พวกเราเนี่ยแหละ เต็มที่ เปิดครับ การน้องๆเป็นเยาวชนที่แข็งแกร่ง ทำอะไร อยากจะหาเขา